วันนี้ จะเปิดตัวครั้งแรกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อินเวอร์เตอร์แปลงไฟ
add ไลน์มาดีกว่า add ไลน์มาเลยเดี๋ยวจะแจ้งทางไลน์เบอร์นี่นะ
ระบบใหญ่สุด เท่าที่เราทำมานะครับ สามหมื่น วัตต์นะครับ สามสิบ กิโลวัตต์อ้าว ตัวนี้นะครับชาลีเพิ่งจะทำเสร็จ สดสดร้อนร้อน
เราไปทีมงานเรา
อ๋อมียี่ห้อเหรอ
เดี๋ยวแล้ว
ชาลีพาวเวอร์
มอเตอร์อิน
มอเตอร์อินเวอร์เตอร์
นั่นแหละ
เบอร์โทรนี่นะครับ นี่ชาลีและทีมงานนะทำซะโอ้โหใหญ่โตมโหฬารเลยนะ
น้ำหนักร้อยห้าสิบโลนี่
ฮะ
ร้อยห้าสิบโล
อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ สามหมื่น วัตต์หรือสามสิบ
สามสิบ
กิโลวัตต์
กิโลวัตต์
ว้าว
ต้องเนี่ยให้ละเอียดหน่อย
ใหญ่โตมโหฬารมากเอาเข้าไปใกล้ๆดิเทียบเทียบคนเหรอโอ้โหยุบยับไปหมดนะ
อันนี้ลูกได้ประมาณสี่สิบกว่าโลอ่ะ
ไอ้หม้อแปลงนี่ลูกละสี่สิบกิโลนะครับ
ลูกหนึ่ง ใช่
มีอะไรบ้างครับข้างบนนี่เป็นอินเวอร์เตอร์ใช่ไหมสามตัวเลยนะเออ ข้างล่างนี่ก็เป็นอะไรเนี่ย
เบเกอร์ไป
เบเกอร์ อ่า
อันนี้ขาออก
ขาออก
สี่เส้น
สี่อะทำไมเป็นสี่เส้นอ่ะ
อ่ะก็สองร้อยยี่สิบสามสาย
อ่าตกลงนี่คือออกสองร้อยยี่สิบ สามสาย
ใช่
คือคือ เอ่อ ดินสายหนึ่งก็เรียกดินป่ะ
ใช่ใช่กระเนียวตอนเส้นหนึ่ง
นิวตันเส้นหนึ่งแต่ว่าไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ยสามเส้น
ใช่ ใช่
โอ
แต่ว่า
้
ถ้าเราวัดไฟกับไฟอ่ะมันจะสามแปดศูนย์
ไว้อ๋อถ้าวัดไฟกับไฟมันจะสามแปดศูนย์อะไรวะเนี่ย
ใช่ แมว
<laughs> แมวคือถ้าวัดไฟกับไฟจะเป็นสามร้อยแปดสิบโวลต์
ใช่
เออแต่ถ้าว่าเอาไฟหนึ่งเส้นกับนิวตันอ่ะสองร้อยยี่สิบ
ครับ
โอ้โห แล้วเข้าเท่าไหร่เนี่ย
เข้าสี่สิบแปดโวลต์
เข้าสี่สิบแปดโวลต์
ใช่ครับ
ขั้นต่ำ
ชั้นต่ำ
เจ็ดสิบสองก็ได้
มันมันมีหลายขนาด
อ๋อ
มันแล้วแต่ ลูกค้าเขาสั่งประกอบ
อ๋อ สี่สิบแปด เจ็ดสิบสองและเก้าสิบหกโวลต์ก็ได้
ใช่ ใช่
แต่ตัวนี้
สี่สิบแปด
ตัวนี้เข้าสี่สิบแปดโวลต์นะครับนั่นก็คือจะต้อง
ใช่
ไม่รู้ละแบตกี่ลูกไม่รู้แต่ออกมาให้ได้สี่สิบแปดโวลต์และกี่สตริงไม่รู้เนี่ย
นั่นแหละ โซลาร์เซลล์ใช่ไหม
อ่า
โซลาร์เซลล์นั้นแล้วแต่ระบบชาร์จของเขานั่นแหละไม่เกี่ยวกัน
โซลาร์เซลล์ต้องมีถึงสิบแผงขึ้นไปหรือเปล่าหรือว่ายี่สิบแผง
โอ้ยสามสิบกิโลวัตต์อะเราก็ต้องคำนวณแผงเอาเลย
ครับ คำนวณแผงเอา
ใช่
สมมติว่าแผงห้าร้อยวัตต์เนี่ยเท่าไหร่อ่ะคูณเข้าไปหกหกสิบแผงเหรอ
มันเราแต่แล้ว
แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ได้ต้องไปคำนวณนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าเป็นโอ้โหมีแอมนี่แต่แต่ จะจะใช้จะบอกว่าไงวะแต่ละแต่ละเส้นนี่คือใช้งานนี่คือ
เรามันเพราะเนี่ยเราต้องคงมีระบบ
แอมประมาณเท่าไหร่
balance มันอยู่แล้ว
อ่า
เราจะสมมติว่าเราใช้งานเยอะแล้วก็ดึงสายไฟไปสี่เส้น เอาแนวตันเป็นหลัก
อ่า
แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แล้วก็เลือกเอาใช้ balance เฟสกันอ่ะ
balance เฟสกัน
ใช่ครับอุปกรณ์ของเรามันจะไม่หนัก
อ๋อเอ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 อ
ครับ นั่นแหละ
ผมก็งงๆอ่ะอธิบายมันก็ไม่ถูกเลย
แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องไม่ได้หรอกมันสบายสบาย
สบายสบาย
เดี๋ยวจะทดสอบไอ้สิบกิโลวัตต์ให้ดูใช้ตู้เชื่อมสามตัวอีกรอบหนึ่งให้ดู
อ๋ออันนี้มันทดสอบไปได้เพราะว่ามันหูใหญ่มาก
แบตมันไม่พอ
แบตมันไม่พอนะครับเพราะว่ามัน
เราเราเราไม่อยากจะแยกแบต
ถ้าสี่สิบแปดโวลต์เนี่ยสิบสอง สี่ก็คือแบตสี่ลูกแต่ต้องมีต้องมา
สีสีก
ต้องมาขนานกันอีก
็ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องมาขนานกันอีกนี่ผมผมผมไม่แน่ใจผมเข้าใจ ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะครับสมมติว่า ไฟขาออกนี้มันก็คือ สองสี่เส้นนะครับออกมานี่มันจะ
สี่เส้น
ถ้าแอมป์สูงสุดต่อต่อเส้นอ่ะต่อต่อคู่นึงเนี่ยมันจะเท่าไหร่
มันสามสิบกิโลวัตต์อ่ะมันก็โอ้ ตัวนี้ก็ก็สูง
สูง
ห้าสิบแอมป์อยู่แล้วต่อเฟสอะ
เอายัง ยังยังไอ้สิบกิโลวัตต์เราละ เจ็ดสิบเจ็ดสิบแอมป์นะคราวที่แล้วที่ตู้เชื่อมสามตัว
ใช่ ใช่เดี๋ยวจะลองให้ดูใหม่
เอาลองให้ดูใหม่นะคราวที่แล้วผม
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ดูไม่ดูตอนลองสามสามตัวตู้เชื่อมสามตัว
นั่นแหละ ตัว ตัวในตัวเนี่ยมันจะมีพัดลมระบายความร้อนห้าตัว
ฮะ
พัดลมข้างบนนี่สามตัวเห็นไหม
อ๋อห้าตัว
ใช่อันนี้สามตัวหนึ่งสองสามใช่
พัดลม ระบายความร้อนนะครับ นี่
ไอ้นี่เขาเรียกชุดกระเทยเพราะอะไร
ฮะ
คือคำว่ากระเทยเนี่ยคือว่า
ชุดกระเทย
สองร้อยยี่สิบสามเฟสเนี่ย ตอนนี้เราอัปเดตแค่แบบว่า ไปลงกับมอเตอร์ตรงๆเลยมันยังไม่โอเค
อ่า
เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนระบบหัวใจของมันอีกนิดนึง
อ๋อ
ซี พี ยู ภายในมันให้มันทำงานกับมอเตอร์สามเฟสได้อะ
อืม
เขาเจ็ดสิบสองโวลต์สี่สิบแปดโวลต์เก้าสิบหกโวลต์ออกมาสามร้อยแปดสิบเอามาขับสบายได้เลยอะ
อืม
ตอนนี้มันยังกำลัง ทำความถี่อยู่
ทำความถี่อยู่เพราะ
ตัวใหม่ตัวใหม่อันนี้ตัวตัวแรกเออตัวที่สอง
ตัว ตัวแรก ความถี่ยังไม่ได้อ่ะ
ใช่ไม่ความถี่อะ ไอ้มอเตอร์มันคนละอย่างกัน
อ๋อ
ใช่ถ้าเหมือนไฟบ้านเราสามเฟสอย่างเงี้ยเหมือนเราใช้กับเครื่องกึ่งอย่างเงี้ย
อ่า
มันยังไม่ balance ดี
เออ
แต่ว่าถ้าเราแยกเฟส แอล หนึ่ง แอล สอง ไปใช้กับอุปกรณ์มอเตอร์สองร้อยยี่สิบสบายสบาย
สบายสบาย
แต่ว่าถ้าไปขับมอเตอร์สามเฟสแล้วเนี่ยมันจะยึกยักหน่อย
อ๋อหมายความว่าถ้าเอาเอาเอาไฟสองเส้นไปเนี่ย
ครับ
สามร้อยแปดสิบโวลต์ใช่ป่ะ
ใช่มันต้องผ่าน Inverter ครับ
ต้องไผ่ไปเตอร์จะไปขับตรงๆไม่ได้
ใช่เพราะว่า ยังยังไม่โอเค
ยังไม่โอเค
แต่ว่าถ้าใช้งานสองร้อยยี่สิบอะสบายสบาย
สบายสบายนะครับเป็นผ้ามอเตอร์อย่างนี้นะสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยนะ
ใช่ นั่นแหละ ครับ
ก็เอามาคู่หนึ่ง
เสียบ
neutral กับสายไฟ
ใช่
ได้สบายสบายเลย
ใช่ครับแต่ว่าสามแปดศูนย์เนี่ยกำลังอัปเดต
กำลังอัปเดตอยู่
ใช่
ผู้ใหญ่โตมโหฬารมาก
ใช่
อ่ะทีนี้เนื่องจากความใหญ่โตของมันเราทดสอบให้ดูไม่ได้แล้วนะครับ
อ๋อมันต้องมีแบตเพราะว่าเราก็
แบต
test มาแล้วแต่ว่าแบตมันประกอบมันสามชุด
ต้องใช้เยอะ
แบตชุดเดียวก็ได้แต่ว่าต้องแบตใหญ่
อ่ะ แบตใหญ่
ใช่เดี๋ยวจะทดสอบตัวสิบกิโลวัตต์ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เอาโอเคนะเอาทดสอบตัวสิบกิโลวัตต์ให้ดูแล้วกันนะฮะ ตัวไหนสิบกิโลวัตต์ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
เอ่อตัวข้างๆเท่าไหร่มันกี่กิโลวัตต์ไม่รู้
ไอ้นั้นให้โวลต์
อันนี้เป็น high volt ก็คือไม่ต้องใช้แบต
ไอ้นั้นใช้โซลาร์เซลล์สามร้อยห้าสิบโวลต์เข้าเลย
อันนี้ไม่ต้องใช้แบตเลยโซลาร์เซลล์ให้ได้สามร้อยห้าสิบโวลต์นะ
ครับ
แล้วก็เข้าเลยนะ
เนี่ยอันนี้ไฟบ้าน
เออ
อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์
อะ
สองตัวนี้ไฟโซลาร์เซลล์
เออ
อันนี้ขาออกสองร้อยยี่
ขาออกเอาไฟบ้านเข้าได้ด้วยเหรอ
มันมันสองระบบอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ เอาไฟไฟบ้านเข้าเพื่อจะออกเป็นไฟบ้านเพื่ออะไรเนี่ย
ใช่ ไม่เผื่อถ้าเราใช้กลางวานน่ะเราไม่อยากให้เกี่ยวข้องกับการไฟฟ้าระบบ on grid อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็ทำระบบอย่างนี้ไปเลย
อ๋อ อ๋อ
คือมันจะบุกลบกันอยู่ในตัวนี้เลยไอ้นี่หน้าที่ของมันเอาเอาไปใช้งานอย่างเดียวอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออ่าเอาโซลาร์เซลล์เข้านี่นะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้นิ่งไม่นิ่งก็อยู่ที่แดดละ
ไม่อันนี้ระบบโซลาร์ไฟบ้านมันจะผสมให้
หรือไง อ๋อโอเคโอเค
เออสองระบบไง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออ
ไม่ต้องใช้แบตแต่เอาไฟบ้านพยุงไว้ให้โวลต์มันนิ่งใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวจะทดสอบสิบกิโลวัตต์ให้ดู
เอา เอา เอาสิบกิโลวัตต์เนี่ยตัวนี้นะครับสิบกิโลวัตต์นะครับ
อันนั้นสามสิบว่ามัน ใช่
สิบกิโลวัตต์ก็คือ หนึ่งหมื่น วัตต์ตัวนี้นะครับ
ใช่ อันนี้สามคอตัวน้อยอันนั้นสามคออันนั้นหกคอน่ะนะ
นะ สามคอ อันนั้น อันนี้สามคอตัวน้อยครับ
ว่าสิบเค
เออเมื่อกี้สามคอตัวใหญ่
ใช่
สิบกิโลวัตต์นะครับเนี่ย
เดี๋ยวจะเทสให้ดู
แอร์สามตัวสบายสบาย
โอ้ยไว้ห้าตัวนู่นน่ะ
ห้าตัวก็ยังสบายนะครับทีนี้เดี๋ยวเอาตู้เชื่อมมาชาร์จนะ
ใช่ มันอยู่ที่ว่า
มาช็อตมาชาร์จมาเชื่อมให้ดู
มีเบ็ดให้มันแค่นั้นหรือเปล่า
อ่ะ
เดี๋ยวจะลองให้ดู
ครับอ่ะโอเคเอาชาลีลองคำนวณสิ ว่าอันนี้มันสามหมื่นวัตต์หรือสามสิบกิโลวัตต์เนี่ย แบตเนี่ยจะต้องใช้กี่ลูก
สิบสองลูก
สิบสองลูกลูกละกี่แอมป์
ลูกละสองร้อยแอมป์
สองร้อยแอมป์อาว ลูกสิบสองลูกลูกละ สองร้อยแอมป์อาวนะครับคำนวณแล้วใช่ไหม นี่ครับทีนี้ก็จะออกมาต่อชุดเมื่อกี้บอกว่าเป็น ไฟเส้นหนึ่งแล้วก็ neutral เส้นหนึ่งเนี่ยออกมาจากกี่แอมป์
มันมันเฟสละสิบกิโลวัตต์อะเฟสหนึ่งอะ
สิบกิโลวัตต์
ต่อเฟส
ต่อเฟสสิบกิโลวัตต์นะครับ
ใช่แล้วก็สี่สิบแอมป์สี่สิบกว่าแอมป์อะ
เออ
ขาเข้าสี่สิบแปดโวลต์อะ
ขาเข้าสี่สิบแปดโวลต์
สองร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์สามชุด
สองร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์สามชุดนะครับ
ใช่ ใช่
เออสองร้อยแอมป์สี่สิบแปดโวลต์สามชุด ไปคำนวณดิจะงงไหมเนี่ยจะงงไหมเนี่ย
มันจะงงอะไรเพราะว่ามันมีสามเฟสอะ
สามเฟส
ใช่
มันมีสองร้อยยี่สิบโวลต์สามเฟส คำว่าเฟสนี่คือสองร้อยยี่สิบโวลต์ต่อเฟส
ใช่ใช่
เออออกมา
เราจะเอา N มันหลัก N N เนี่ยคือเหมือนสายกาวอ่ะพูดง่ายๆนั่นแหละ
ใส่ สายกาว
คือเราก็เอา แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม มารวมจับ balance เฟสกันใช้อ่ะหนึ่งสองสาม
balance เฟสยังไงไม่รู้นะไปคำนวณไปศึกษาเองนะครับ balance เฟส
มันก็เหมือนไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์อ่ะ
อ๋อมันต้อง balance ใช่ไหมถ้างั้นมันจะหนักไปทางใดทางหนึ่ง
ใช่
เออ
อันนี้มันเหมาะกับงานใช้หนักๆถ้างานเบาๆประมาณเนี้ยสิบ
เออ
เค วี เอ แบบนี้
เอออันนี้นี่กำลังรอทดสอบอยู่นะ
ใช่ เดี๋ยวจะเช็คกับตู้เชื่อมสามตัวให้ดูรอบใหม่ไอตัวใหญ่เนี่ยแบตมันไม่มีอะไรจะลองแล้วเพราะว่าเราใช้ได้ถึงสักขนาดนั้นเนาะ
เออ ก็คือเดี๋ยวสรุปง่ายๆคือเอ่อสี่สิบแปดโวลต์นี่คือแบตสองร้อยแอมป์ สิบสองโวลต์ใช่ไหม สี่ลูกถึงจะเป็นสี่สิบแปดโวลต์แต่มันต้องเป็นสามชุด
ใช่
สี่สามสิบสองคือแบตสองร้อยแอมป์นี่
ใช่
แบตสองร้อยแอมป์ต้องมีสิบสองลูกถูกต้องป่ะ
ใช่ไอ้ถ้าเป็นน้ำเราทั่วไปนะ
แบตน้ำทั่วๆไปใช่ใช่เอาเอายึดแบตน้ำแล้วกัน
แต่แต่ ใช่แต่ว่าถ้าเป็นแบตลิเธียมเนี่ยเขาจะประกอบเป็นเซตของมันเลย
เออเออใช่ใช่ถ้าแบตน้ำสองร้อยแอมป์นะอ่าในเทียบที่แบตน้ำสองร้อยแอมป์คือต้องใช้สิบสองลูกนะครับ
นั่นแหละ ใช่ใช่มันอยู่ที่
ในสิบสองลูกต้องใช้โซล่าเซลล์ชาร์จนี่ กี่แผง
มันแล้วแต่อะใช้ประกอบสี่สิบแปดโวลต์อย่างเงี้ยใช้ หกแผงก็ได้ต่อต่อชุดละหกแผง
จะเต็มไหมเท่านั้นแหละ
ใช่แต่ว่ามันต้องใช้อยู่ประมาณ เป็นสิบแผงขึ้นไปอ่ะ
สิบแผงขึ้นไป
แล้วก็ต่อเป็นสองสามสตริงไปอย่างเงี้ย
ครับครับ สามสามติงแต่ว่าเขามีเขามีเป็นร้อยแผงอยู่แล้วเจ้านี้ใช่ไหม
โอ้เช้านี้เขา เขามีประมาณร้อยหกสิบแผง
ร้อยหกสิบแผง
ใช่แต่ว่าสมมติเขาจะใช้กับพวกปั๊มน้ำแรงดัน
อืมปั๊มน้ำแรงดันสูง
ตัวยี่ยี่สิบห้าแรงอ่ะ
พวกอีบาร่าพวกอะไรเนี่ยนะ
ใช่
อ่าอ่าเนี่ยครับคือจุดประสงค์ในการใช้งานนะครับ
นั่นแหละ อันนี้ไปจันทบุรี
จันทบุรีนะครับเป็นอะไรเป็นเป็นบริษัทหรือเป็นสวนทุเรียนหรือเป็นอะไร
สวนทุเรียน
เป็นสวนทุเรียน
สวนทุเรียนก็ห้าสิบกว่าไร่มั้ง
โอ้ห้าสิบกว่าไร่นะครับ อ่ะโหมีโอกาสอยากจะตามไปถ่ายจริงๆจะตามไปดู
อ๋อ ไม่ได้อยู่อยู่บริเวณบริเวณ
บริเวณ
ใช่
อำเภอหรือตำบลวะเนี่ย
ตำบลอ่ะเออตำบลตำบลตำบล
ไม่รู้ <laughs> เอาโอเคเดี๋ยวให้ป๋าเล็กป๋าเล็กใช่ไหม
ใช่
งานป๋าเล็กนะ
ใช่
อ่าไปติดตั้งไปติดตั้งด้วยป่ะหรือว่าไปส่งเฉย
เดี๋ยวปอนตอนเล็กไปติดตามให้เขาแหละ ผมไม่ได้ไปหรอกผมเคลียร์งานที่นี่ไม่จบงานมันเยอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับ อ่าโอเค
โอ
<laughs> ชื่ออะไรเนี่ย
้ย ถุงซับ
ถุงซับ เออ ทีนี้เราจะทดสอบ
ไม่เดี๋ยวจะพูดถึงไอ้นี่
Inverter เอ่อเจ็ดสิบสองโวลต์ สิบกิโลวัตต์อ่าให้ชมนะครับ
ใช่
เพราะว่าแบตเรามีแค่นี้
อันนี้รอบจะสิบสอง
ระบบเจ็ดสิบสองก็คือชุดละหกลูกนี่นะ
ใช่เพราะว่า M
หกลูกนะ
M มันต่ำแปดสิบ
สองชุด
M เองอะลูกนึงอะ
อ่า เนี่ยไออันเนี้ยอันเนี้ยคือเราเรายังไม่มีความสามารถในการหาแบตมาทดสอบให้ดูนะครับ
ไม่เราเรารอมาแล้วแยกแยกเป็นรอแล้วแต่ว่าไม่อยากจะประกอบ
อ่า มา จะทดสอบยังไง
อันนี้มัน เปิดสปอตไลท์กับตู้เชื่อมอ่ะ
ปอดเปิดสปอตไลท์โอ้ สองร้อยยี่สิบโวลต์ พันห้าร้อยวัตต์คูณสิบหลอดอะ
เดี๋ยวเปิดห้าร้อยก็พอก็ใส่ตู้เชื่อมอ่ะสิบกิโลวัตต์อ่ะ
ฮะ เอาปุ๊บ <laughs> แสบตาแสบตาโอ้
เปิดเปิดเปิดสี่หลอดพอ
สี่หลอดเท่าไหร่หลอดเท่าไหร่นะพันห้าร้อยวัตต์
สี่หลอดอยู่ประมาณห้าสิบแอมป์
ห้าฮะ
เออไม่ใช่ประมาณยี่สิบสี่แอมป์
ไหนอะดูตรงไหน
ตรงกลางอะไรยี่สิบนี่ยี่สิบแอมป์ไง ยี่สิบสี่แอมป์
ดูยังไงให้เป็นยี่สิบสี่วะเนี่ยอ๋อเราดูมุมนี้สิบแปด
อ่า มันมันเออได้สามหลอดเองนะ
เอาสามหลอด
เอาหลอดที่ขาดไปแล้ววะ
เอาหลอดขาดขาดเป็นหลอดหนึ่งแล้วเอาเพิ่มเพิ่มเอาเป็นสี่หลอดนะครับ
อ่า สี่หลอดประมาณ
เป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่แอมป์นะดูดูเห็นบอกไม่รู้ได้แต่ผมเห็นแล้วว่ายี่สิบสี่แอมป์นะครับ
ยี่สิบสี่แอมป์
เนี่ยหลอดละพันห้าร้อยวัตต์ใช่ไหม
ใช่
เปิดสี่หลอดนะครับคูณมาแล้วกันนะพันห้าร้อยคูณสี่ก็เป็นหกพันวัตต์ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะ
เราใช้ตู้เชื่อมเลย
เชื่อม เอาเอาเลยเชื่อมเอาเชื่อม
ไปโน่น
เชื่อมด้วยนะเปิดหลอดพันห้าร้อยวัตต์ไปด้วยหกพันวัตต์แล้วตู้เชื่อมเท่าไหร่ไม่รู้เอาเชื่อมครับเชื่อมสอง
เปิดเลยเลย
สองตู้เลยครับเปิบไปเลยนะครับยาวๆ เออได้ที่ยังผมจะไปดูแอมแล้วนะ อ้าวสองเนี่ยตู้เชื่อมสองตัวสองเครื่องพร้อมกับเปิดหลอด พันห้าร้อยวัตต์สี่หลอดนะครับดูแอมนะครับหกสิบ หกสิบแอมห้าสิบหกหกสิบ หกสิบแอมไปแล้ว
ปรับให้สดเลยนี่
ฮะ
เนี่ยไม่ได้ปรับ
เอาปรับปรับอ่าเราปรับตู้เชื่อมให้สุดไปเลยครับแล้วก็
ไม้ตี
กดแชร์ไปเลยนะ
เออกดแชร์เลย
กดแชร์ไปเลย แชร์ไปเลยแชร์ไปเลยอ้าวเวิร์บ
เออ
หกสิบ ห้าสิบเจ็ดหกสิบ หกสิบสาม หกสิบเก้า <laughs> โอเค หกสิบห้า หกสิบหก
ได้ได้ยินเสียงตูมันทำงานไหม
เออ
ตูมันซูไงมันเสียงปื๊ดเห็นไหม
เออ เอาโอเคเห็นแล้วว่าเกือบเจ็ดสิบแอมป์เหมือนกัน อ่า
หกสิบแอมป์
หกสิบแอมป์
ไอ้นี่แค่สิบกิโลวัตต์เองนะ
สิบกิโลวัตต์มีแอมป์ให้ใช้งานหกสิบแอมป์นะครับนี่โหหลอดนี่พันห้าร้อยวัตต์นะฮะหลอดละพันห้าร้อยวัตต์นะสองร้อยยี่สิบโวลต์นี่แสบตามาก
ถ้าเราเปิดเปิดทั้งหมด
เออเราเปิดทั้งหมดดิ ขาดไปหลอดหนึ่งแล้วเนี่ย เหลือเก้าหลอดนะครับเก้าหลอดก็คูณเก้าเข้าไปเก้าห้าสี่สิบห้า
อันนี้สี่ สี่สิบสองแอมป์
เก้าหนึ่งเป็นเก้าเท่าไหร่ฮะ
อันนี้
สี่สิบสองแอมป์นะฮะ
ใช่
เปิดเปิดหลอดนี่สี่สิบสองแอมป์ อ่าหลอดพันห้าร้อยวัตต์นะครับไหม้ไปแล้วหนึ่งก็กำลังจะไหม้อีกนะกำลังจะควันขึ้นแล้วครับ <laughs> อ่าทดสอบให้ดูแล้วมันหลอดพันห้าร้อยวัตต์นะครับเปิดทีเดียวเก้าหลอดนะรอเก้าคูณพันห้าร้อย
สิบหลอด
ไม่มีขาดไปหลอดหนึ่งไง เก้าเก้าห้าสี่สิบห้าใส่ห้าทดสี่เก้าหนึ่งมันเก้าสิบสามนะหมื่นสามพันเฮ้ยมันเกินเลย มันหมื่นสามพันห้าร้อยวัตต์อ่ะ
อันนี้เราเราตีให้แค่แค่
แค่หมื่นพอ
แค่แค่สิบกิโลวัตต์
หมื่นวัตต์ก็คือสิบกิโลวัตต์พอนะครับ นะทดสอบให้ดูนะครับเป็น เอ่อ Inverter แปลงไฟอันนี้เป็นระบบเจ็ดสิบสองนะครับ
เจ็ดสิบสองสี่สิบแปดเจ็ดสิบสอง
หนึ่ง หนึ่งหมื่นวัตต์หรือว่าสิบกิโลวัตต์นะฮะ เป็นระบบเจ็ดสิบสองคือแบตอันนี้คือแบตแบตน้อยอะแบตแบต
แปดสิบแอมป์
เอ่อ สิบสองลูกชุดละหกลูกนะฮะ แปดสิบแอมป์เองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็อย่างที่คำนวณนะครับเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเนี่ยมันระบบใหญ่มาก นี่ระบบใหญ่มากอันนี้เป็นสามสิบกิโลวัตต์ เปิดไงวะ สามกิโลวัตต์ สามหมื่นวัตต์นะ สามหมื่นวัตต์นี่เขาจะไปใช้งานใน สวนทุเรียนใช่ไหมชะเล
ใช่ครับ
แผงเขามีเป็นร้อยแผงนะฮะ แล้วแบตนี่อย่างที่คำนวณไปเมื่อกี้คือสองร้อยแอมป์นี่ต้องมีอย่างน้อยสิบสองลูกละใช่ป่ะ
ใช่
สิบสองลูกแน่นอน อ้าวใครสนใจก็ทักมาตัวนี้ราคา
เกือบแสนนะครับ
หนึ่งแสนบาท
ใช่
ไม่ต้องเกือบเราไม่ต้องเกรงใจแล้วหนึ่งแสนบาทแล้วกัน <laughs> นะฮะถ้าใครสนใจสั่งประกอบได้ครับตัวนี้ราคาหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาทแน่นอนนะฮะ Inverter แปลงไฟ
ไอ้นี่จะใช้กับแบต
สี่สิบสองโวลต์
ไอ้ตัวนี้ใช้กับแบตแต่ว่าถ้าลูกค้าทำก็ไม่ต้องใช้แบตใช้กับโซลาร์เซลล์ตรงๆก็ได้
อ่าไอ้พวก high volt ก็ได้ไม่ต้องใช้แบตนะนั่นคือตัวนั้นที่ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับตัวนู้นนะครับ
ได้ สามสามกิโลวัตต์ก็มี
เออได้สั่งสั่งได้นะครับว่าจะเอาระบบที่มีแบตหรือไม่มีแบตนะครับ
ไม่ได้
ถ้าไม่มีแบตก็เป็นระบบ high volt ก็โซลาร์เซลล์ก็เยอะหน่อยนะครับ
เราเราไม่ต้องใช้แบต
ไม่ต้องใช้แบต
ใช่
อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็คือ Inverter แปลงไฟนะฮะ สามสิบกิโลวัตต์หรือว่า สามหมื่น วัตต์นะระบบสี่สิบแปดออกสองร้อยยี่สิบโวลต์สามชุดสามเฟส นะใครสนใจก็ทักมาตามเบอร์นี้นะครับเบอร์ผมนี่แหละ สวัสดีครับ